ดิจิตอลหรืออนาล็อกนะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นคลาสสิกที่นักเล่นพูดถึงกันนะครับ ผมก็จะมีทัศนะของ3รีวิวเวอร์เนี่ยมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ โดยวันนี้ผมขอจะพูดก่อนเป็นคนแรกนะครับ ก็เป็นประเด็นในเรื่องของว่าทำไมการเล่นไฟล์ดิจิตอลเนี่ยมันถึงมีเสน่ห์นะครับ เราคงฟันธงชัดเจนไม่ได้นะครับว่าการเล่นเครื่องเสียงเนี่ยฝั่งดิจิตอลอย่างสตรีมมิ่งหรือ CD จะดีไปกว่าการเล่นแผ่นไวนิลที่เป็นอนาล็อก เพราะต่างก็เป็นรูปแบบของการฟังเพลงเหมือนกัน ซึ่งเป็นเรื่องของรสนิยมส่วนบุคคลนะครับ แต่ผมจะมาพูดถึงเสน่ห์ของการฟังเพลงแบบไฟล์ดิจิตอลยุคนี้เนี่ยโดยเฉพาะ music streaming ว่ามันดีกว่าเทรนด์การเล่นแผ่นไวนิลในยุคนี้อย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยคือเรื่องของความสะดวกนะครับ อันนี้เป็นจุดแข็งของการฟังสตรีมมิ่งที่สามารถเข้าถึงทุกคนเนี่ยได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทำกิจกรรมอะไร ก็สามารถฟังเพลงได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ซึ่งมันสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของคนยุคนี้เนี่ยที่ต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างไปพร้อม ๆ กัน อย่างนักเล่นหลาย ๆ คนเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นพิเศษ อีกทั้งเรื่องคุณเนี่ยสามารถเข้าถึงเพลงจำนวนนับร้อยนับพันนับหมื่นได้แค่ปลายนิ้วนะครับ รวมถึงเพลงที่คุณอาจหาฟังได้ยาก หรือไม่เคยรู้จักมาก่อนเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์การฟังเพลงใหม่ ๆ ไปด้วยเช่นกัน อันดับ 2 ก็คือเรื่องของคุณภาพเสียง นักเล่นหลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเสียงจากระบบสตรีมมิ่งเนี่ยยังไงก็สู้เสียงจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงดีๆไม่ได้ นั่นขึ้นอยู่กับว่าคุณมองมุมไหนนะครับ ถ้าคุณชอบเสียงแบบอบอุ่น อิ่มๆ เป็นตัวตนฟังสบาย คุณก็เลือกแบบไวนิล แต่ถ้าคุณชอบความใสรายละเอียดที่ไม่มีสัญญาณรบกวนมาเจือปน หรืออยากได้ยินรายละเอียดเสียงที่ใกล้เคียงกับสตูดิโอที่บันทึกมามากเนี่ย ระบบสตรีมมิ่งดีๆเนี่ยก็สามารถให้คุณได้อย่างแน่นอน เรื่องที่ 3 ก็คือความคงที่ของคุณภาพเสียง ดิจิตอลเนี่ยจะได้เปรียบเวลา playback ในแต่ละครั้ง ไม่ว่าคุณจะเล่นเพลงซ้ำไปซ้ำมากี่รอบเสียงก็ยังเหมือนเดิม หรือมีการเปลี่ยนแปลงจากสภาพแวดล้อมเนี่ยที่น้อยกว่า แต่กับไวนิลเนี่ยไม่เป็นแบบนั้น เพราะว่ามันคืออนาล็อก ทุกตัวแปรที่มากระทบมีโอกาสที่จะทำให้คุณภาพเสียงในการ playback แต่ละครั้งเนี่ยมีความแตกต่างกันในอัตราที่มากกว่า การเล่นแผ่นไวนิลซ้ำไปซ้ำมาในแต่ละรอบ มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นเสมอนะครับ อย่างเช่น ความเร็วรอบ ความสกปรกของร่องแผ่น การสึกหรอของปลายเข็มเป็นต้นนะฮะ ซึ่งบางคนก็อาจมองว่าการควบคุมตัวแปรเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของการเล่นไวนิล แต่คุณก็ต้องแลกมาด้วยระยะเวลาหรือเวลาที่คุณจะต้องใช้ไปกับการควบคุมตัวแปรเหล่านี้ รวมถึงงบประมาณสำหรับอุปกรณ์ ที่ผมต้องบอกว่าก็ไม่น้อยเช่นเดียวกัน เทคโนโลยีดิจิตอลนั้นพัฒนาแบบก้าวกระโดดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามี player ที่ให้คุณภาพเสียงดีมากๆ ออกมามากมาย ซึ่งหลาย ๆ รุ่นเนี่ยก็ให้คุณภาพเสียงเวลาฟังสตรีมมิ่งได้น่าทึ่ง เมื่อเทียบกับยุคแรก ๆ นะครับ รวมถึงเทคโนโลยีในการสตรีมมิ่งที่ดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยเราก็มี Qobuz ที่ให้คุณภาพเสียงเนี่ยที่ดีกว่า Tidal ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ จนนักเล่นหลายๆคนเนี่ยก็ต่างให้การยอมรับกันแล้ว สุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ทุกวันนี้เนี่ย การบันทึกเสียงต้นฉบับ แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ เราบันทึกไว้ในรูปแบบไฟล์ดิจิตอลบนฮาร์ดดิสก์นะครับ แม้แต่การไวนิลส่วนมากเนี่ยก็ใช้ master ดิจิตอลกันทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยมันก็เปรียบได้ว่าการฟังไวนิลทุกวันนี้เนี่ย เราจะบอกว่ามันเป็น pure analog 100%เนี่ยก็พูดได้ยากนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของรสนิยม ผมเพียงนำข้อมูลเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง ให้คุณเห็นว่าการฟังเพลงในระบบดิจิตอลเนี่ยมันมีเสน่ห์อย่างไรเท่านั้นเอง คุณคือผู้ตัดสินใจครับ
ซื้อสินค้า Bose พร้อมคำแนะนำดีๆ ต้องที่อัศวโสภณ พร้อมบริการทุกสาขาวันนี้ที่ Central Embassy ปิ่นเกล้า อีสต์วิลล์ และสยามพารากอน หรือช็อปออนไลน์ได้ที่ www.aswasophon.co.th และ LINE @aswasophon